โอ้ยแป้งช่วยผมจักหน่อย อ้า มื้อนี้กูซื้อมาอยู่กับป่าแท้ๆมากินอยู่สวน คือสิบ่มีไผมาญาติกูกินอีกแล้วเนาะ เติมพริกจักหน่อย แล้วก็ มะนาว เอ้ยผมนี่ก็เนาะ บีบ หลายๆแซ่บหลายใส่หลายก็ส้ม เอ้ยผมนี่เนาะ ผักบัว ซอย เอ้ยผมนี่เนาะ นี่ตัดถีบนี่จะกะ เอ้ย โอ้ย ห่ำสิออกนี่หีสิออก แล้วก็คน คนขอซอยเด้อบ่แม่นคนมาคนมากูก็หิบหนีนั่นแหละ อืมอยากเข้า หอมแท้น้อ เออ โอ้ยห่าจักมันมาแม่นยาม จะเป็นแม่มัน แป้งคือกินมันมาตลอด มามาเนี่ยมาเออ ทางกูก็บ่คือกิน แย่กินโน่ให้กินเลยหากินตุ้ยให้กินตุ้ยฮ่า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 พ่อ เอออย่าเฝ้ากินเนื้อ มามา แต่กูก็สิกินผู้เดียว เออ อีห่า ถ้ากำถ้ากำบ่กินหาก็จะกินนะ ล้มตายทำแม่มึง มามา โอ้ยอีห่าน่ะมันแย่กินมันหอมเตะโอ้ยกินตัวมันจะกำบ่มื้อกินห้าวจะย่ามันกินนะ
จั่งใดกูก็บ่ฮื้อมึงกิน
เก่งจะบ่ฮื้อหากินกาฮะฮะ
กูสิกิน ผู้เดียวกูนี่แหละ
โอ้ข้าวซอยกะน่ากินเตะเออหากินกะเอามา
โอ้อีห่านี่แหมเอาของเจ้ากูมา
ตัวมาก้าตัวมาก้า
มึงอย่าแล่นเอากูมา เอากูมา โอ้ มันอึดหาตายสแตกมันยังกูมา โอ้ยสมน้ำหน้า
มาถึงตอนนี้ก็ได้เวลาปิดคลิปแล้วนะครับ ทุกคนเป็นยังไง อ่า ฝากกดไลค์กดกระทืบไลค์กระทืบกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย
We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine.